สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะมาดูคุณยายเขากำลังจะต้มหนังควายนะคะ ที่ทางเหนือเขาจะเป็นอาหารชั้นยอดของคนเหนือนะคะ นานๆจะได้กินทีนะคะ นี่หนังควายที่เขาไปย่างแล้วนะคะ นี่ก็คือหม้อต้มแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มประมาณ 2 หรือ 3 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะสุมไฟอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านแม่ย่ายังใช้หลัวอยู่นะคะ ฟืนค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้มหนังควาย เขาต้ม 3 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะเอามาดูว่ามันเปื่อยไหม ทีนี้เขาก็จะเอามาซอยนะคะ ซอยแล้วเขาก็จะมีเครื่องแกง เดี๋ยวแม่ย่าจะให้พามาดูอีกทีนะคะ นี่น้ำที่เขาล้าง เขาจะใส่ช้อนนะคะ ลงไปเพื่อว่าให้ความร้อนนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับของเขามีอย่างนะคะ เนื้อหรือว่าที่มันไม่เปื่อยหรือว่าหนังนะคะ มันจะเปื่อยนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนสุกเป็นยังไง แล้วเขาจะผสมยังไง ทำยังไง สูตรของคุณยายนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนหนังนะคะ หนังที่เราต้มนะคะ สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ย่าก็ เพราะว่าคุณยายเขาบอกว่าไปดูมาเช็คดู พอต้มสุกแล้วใช่ไหมคะ เราต้ม เราตุ๋นไว้ประมาณ นี่ค่ะ รูปลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ ที่มันเปื่อยหมดแล้วนะคะ ประมาณ 3 หรือ 3 ชั่วโมงกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปซอยนะคะ ซอย นี่ค่ะ ลูกชายกับแม่ย่า ลูกชายเขากินเนื้อวัว เนื้อควายเนาะ แม่ย่าอายุเยอะแล้ว แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็ เมื่อก่อนกินนะคะ เดี๋ยวนี้แม่ย่าไม่กิน ตอนนี้เราก็จะเอาไปนะคะ เอาไปให้เขา นี่ค่ะ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปซอยนะคะ เดี๋ยวติดตามขั้นตอนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเครื่อง โทษทีนะคะ เครื่องที่เราจะมาตำเนาะ ก็จะมี พริกขั่ว กะปิ หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ มะแขว่น ลูกผักชีนะคะ แล้วเกลือ นี่ก็ใบผักชีลาว เอ้ย ไม่ใช่ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักแผ้ว หรือว่าผักไผ่เนาะ ทางเหนือเขาเรียกผักแผ้ว ผักไผ่ แล้วนี่ก็เป็นผักนี่ค่ะ จะมีส่วนผสมก็จะมีมะเขือเนาะ มีมะเขือ วันนี้แม่ย่าใช้สองอย่างนะคะ มะเขือหื่นกับมะเขือกรอบนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะ รับชม เดี๋ยวคุณยายเขาจะมาตำให้ดูนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังมาดูแม่นะคะ แม่ย่าจะพามาดูว่าคุณยายกำลังโขลกน้ำพริกนะคะ ที่จะยำเนื้อนะ ยำหนังควายนะคะ หนังย่าง หนังควายที่เราไปต้มนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีเครื่องปรุงที่คุณยายเขาผสมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีบะแขว่น ตะไคร้ ข่านะคะ แล้วก็เกลือ มีหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็นี่เขาก็จะโขลกให้ละเอียดนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือพริกแห้งที่เราเอาไปย่างไฟแล้วนะคะ แล้วก็มีหอมแดง นี่ก็มีมะเขือนะคะ แล้วก็นี่มียอดผักแผ้ว แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ นั่นก็มีหนังควายที่เขานะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นี่ค่ะ ที่ต้มที่เรายังไม่ได้หั่นนะคะ นั่นก็มีผัก นี่ค่ะ คุณยายเขาจะโขลกน้ำพริกนะคะ โขลกน้ำพริกเสร็จแล้ว ยายเอาพริกใส่ นี่ค่ะ ของกินบ้านเรานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงนะคะ 4 โมงกว่า 4 โมงเย็นนะคะ อากาศกำลังดี ไม่หนาวค่ะ 2-3 วันก่อนอากาศเย็นมาก หนาวนะคะ หนาวมากเลย ตอนนี้กำลังดีเลย แม่ย่ามานั่งดูนะคะ คุณยายเขากำลังจะทำยำหนังควายนะคะ แบบทางเหนือของเราเนาะ ล้านนาของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแม่ย่าจะพามาดูว่าคุณยายเขาจะยำนะคะ ใส่ส่วนผสมอะไรมั่งนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ติดตามดูอีกทีนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้กำลังดูแม่ย่ากำลังดูคุณยายนะคะ เขากำลังจะยำนะคะ เขาจะใส่มะเขือไปก่อนนะคะ เขาโขลกพริกนะคะ เสร็จเรียบร้อย เครื่องแกง เครื่องที่ยำนะคะ ตอนนี้เขาก็จะใส่หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่ผักนะคะ ผักไผ่เนาะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ
ซอยหอมเข้ามา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบบ้านๆนะคะ นี่คืออาหารทางเหนือของเรา ยำหนังควายนะคะ สมัยเด็กๆแม่ย่าชอบกินนะคะ ตอนนี้แม่ย่าฟันเฟินแม่ย่าก็ปวดเนาะ กินแต่มันต้มจนเปื่อยนะคะ แล้วเราก็ส่วนมากแม่ย่าจะกินตีนแพะนะคะ ตีนแพะตุ๋นอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็เหมือนกันนะคะ รสชาติอร่อยดี ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ยำหนังควายนะคะ อาหารเหนือของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำแกง น้ำที่เราต้มนะคะ เสร็จแล้วยำผสมให้เรียบร้อย ชิมรสให้อร่อย ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อย ถ้าเราชอบนะ บางสูตร แต่ของคุณยายเขาจะใส่กะปินะคะ ใส่กะปิแล้วก็ใส่ผงปรุงรส แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอประทานอภัยนะคะ ลิ้นมันพันกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ